กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะฮะ Film TP Racing นะทุกคนป๊อปเปอร์ ทุกคนเดี๋ยววันนี้ฮะเราก็จะมาทำ คลิปแกล้งอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำคลิปแกล้งอีกแล้วโอ้โห
ไม่ไปสัตว์รถที่เอ้ย
ดูดิคือตอนนี้คนเราจะมาแกล้งกล้วยนะทุกคนเรียกว่ากล้วยแต่บอกมันไม่ให้บอกเรียกชื่อกล้วยมันไม่ชอบกล้วยลงกึ่งแล้วทุกคนนะไม่รู้ว่ามีกล้วยอะไรก็เดี๋ยวเรียกกล้วยก่อนแล้วกันนะทุกคนเราจะมาแกล้งกล้วยทุกคนคือวันนี้เราจะมาถอดเบาะ125ของมันนะทุกคน125อะไรวะ
เอส
125S
เราถอดเลยแล้ว
125S นะทุกคนคือตอนนี้มันออกไปซัดรถดูดิ ดูเสียงซัดแบบโอ้โหสงสัยเสียงคันเร่งเสียงคันเร่งนะทุกคน
ไม่ไปดี
นะ
รีบไปดีกว่ามั้ยเดี๋ยวมันจะมาเว้ย
ทุกคนเดี๋ยวมันจะมาก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเอาเบาะไปซ่อนก่อนนะทุกคนคือตอนนี้ผมทำการถอดไปเรียบร้อยแล้วคือมันออกไปนานแล้ว
เป็นงานรีบมาก
ใช่นี่เป็นไงหยิบแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอานี่ไปซ่อนนะทุกคนแล้วเราจะมาตั้งกล้องไว้นี่เอาเครื่องนี้ตั้งกล้องไว้ตรงนี้เลยนะทุกคนไม่รู้มันจะเห็นหรือเปล่านะจะเอานี่ไป
ต้นตะไคร้เนียนสุดเว้ย
ต้นตะไคร้เหรอจัดไป
เราคือแอบอยู่เว้ย
จัดไป
เฮ้ยเสียงมันมาแล้ว วิ่งไปแอบแล้ว มาทุกคน
มาแล้ว
ขึ้นมาแล้ว เราต้องไปตั้งกล้องอีกนะทุกคน
เนียนไหมเนียนไหม
เนียนถ้ามาทางนี้คือไม่เห็นเลยเว้ย
เนียนไปเลยเดี๋ยวเอากล้องไปตั้งไว้ทุกคน เป็นเนียนปะวะ
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยได้อยู่
เดี๋ยว ประมาณนี้ก็ได้ ต้องแอบเข้าข้างใน
ได้ อันนี้เราตั้งกล้องนะทุกคน เราตั้งกล้องอยู่ พอ โอเคนี่แหละแจ่มเลยทุกคน เราจะมาดู react กันนะทุกคนคือตอนเนี้ย กล้วยไปข้างนอกยังไม่เข้ามาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดู react กันเดี๋ยวเราจะเอากล้องไปตั้งไว้เรียบร้อยละจะมาดู react กันว่ากล้วยเข้ามาแล้วจะเป็นไรเดี๋ยวเราจะไปซ่อนสองคนนะ จะไปซ่อนกันโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่กล้วยกลับมานะครับโอเคป้าโอเคทุกคนตอนนี้เราตั้งกล้องเรียบร้อยละเดี๋ยวเราจะไปซ่อนกันทุกคนไป
เอาอีกแล้วพวกมึง เดี๋ยวก็เลิก จะเอาเหี้ยอะไรเล่นเลยกู ครับ ครับ ร้อนก็ร้อน บอกไป เหี้ย ครับ ครับ ฟิล์ม เบาะรถกูไปไหนเนี่ย ครับ เล่นลิ้น มึงออกมาเดี๋ยวนี้
ไอ้เหี้ยอยู่ไหน
อะไร
ต้องไว้เดี๋ยวมันรู้
บอกกูไปไหน
อะไร
บอกกูอะ
อะไรมึงไม่ปลุกกูกูยังนอนเลยโอ้
นอนเฮียเห็นวิ่งรอบบ้านเลยท่าน
กูไปดูของเนี่ย
กูเฮียอะไรกูติดเลยโอ้ย เฮ้ยโอ้
โอ้โคตรเจ็บอ่ะ
อะไรมีอะไรเนี่ย
มีอะไรเรื่องไหม
บอกกู
ฮะ
เอ้า
บอกกูไปไหน
อ้าว เนี่ย
กูก็รอมึงมากูหาอะไรเรื่องข้างบ้าน
อ้าวบอกรถใครไปไหนอะ
เนี่ยไอตัวถอดของมึง
ของใคร
ใช่ ปล่อยออฟ
อุ้ยบ้านกูอยู่ไกลเนี่ย
ไม่ใช่
ปล่อยออฟ
ไม่มี
กูพูดจริงก็ได้ปล่อยออฟ
อ้าวเหรอ
เนี่ย
ไหน
ปล่อยออฟ
ไม่ใช่ของออฟ
ปล่อยออฟ
ไอ้เคนปะวะ
ของใครไม่ของไอเคนเปล่า
ปล่อยฟรีเปล่าของมึงเปล่า
ไม่ใช่กูไม่มีตัวนี้ไม่มี
บอกกูไปไหน
อุ้ยโยน
ไม่มี อะไร
เชี่ยรถ ฝาถังน้ำมันไม่หาย
ไหนบอกไปไหน
กูจะรู้ไหมเนี่ยกูไว้ไหนกันเนี่ย
อ้าว แล้วกูจะไปลุกมึงไหมเนี่ยกูได้เป็นคนถอดกูนั่งเล่นอยู่ตรงเนี้ย
อุ้ยไอ้ฟิล์ม ไอ้ฟิล์มหายอ่ะ
ตรงไหนมึงเห็นวิ่งอยู่รอบบ้าน
อะไร
มึงอะวิ่งอยู่รอบบ้าน
ไม่ได้วิ่งก็นั่งกันตรงนี้เนี่ยนี่ไงมีที่นั่ง
อย่าได้เห็นกูทำไม
ไอ้ฟิล์มมาแจหายว่ะโยนไปเมื่อกี้
อ้าว
อ้าวประแจไว้ที่หลังอะบอกกูอะ
บอกไหน เออโอ้ตาเซอร์อีกแก ไหน
บอกลูกกู
ไม่รู้ไม่เอาไปไหน
ก็นี่ไงบอก
ถอดใส่ไม่ได้
ก็นี่บอก
เรียบร้อย
อ้าวแล้วไหนก็ถามบอกนี่ก็บอกไง
ไอ้ยี่นี่ชอบซ่อนของตรงนี้เว้ย
จะไปรู้กับมึงไหมเนี่ย ตอนนี้ไปหาของอยู่ทุกคนหาของอยู่เดี๋ยวจะเอาแก๊สกล้องตามมาเลย
ไม่ไหนวะ
ไม่มี ไม่มีเหรอ
ไม่ถ่ายทำไมอ่ะ
อะไร
อยู่นี่เว้ย
ไม่อยากเอามาซ่อนเนี่ย
สงสารกูเหอะบอกกูว่าขาดขอสปอนเซอร์ใจดีหน่อยซื้อเบาะนางเอกหน่อย
โอ้โห สปอนเซอร์เอาอะไรเอกนะเกลือ
เอกนะเกลือเดี๋ยวบินให้ดูมันลอยได้เว้ยเบาะรุ่นนี้รุ่นพิเศษ
ทำไมอ่ะ
มันหายปะวะ บอกรุ่นนี้รุ่นพิเศษเว้ย
ใครเอาไปซ่อนไหนอ้อมหายอ่ะไอ้อ้อมหาย
เฮ้ยมันลอย เอาอยู่หมอนนอนรถมันลอยได้เว้ยเบาะเนี่ย
ใช่เหรอ
เบาะพิเศษ
เปียก
ไอ้อ๊อฟ
เฮ้ย ตามเก็บนะ
โอเคไม่ได้ มันเป็นรุ่นพิเศษมันลอยได้ลอยกลับหาเจ้าของเนี่ย
นี่
เป็นไง
ไม่น่าพา
เอาลูก ใครเอาไปอ่ะ
มาเลย
ใครเอาไป
ฮะ
ใครเอาไป
กูจะรู้กูมึงไหมเนี่ย
แล้วบอกรถใคร
เอากู
แล้วมึงเอาไปลงน้ำทำไม
ฮะ
ลงน้ำทำไม
เออ
ทำไมอ่ะ
อ่ะ
อารมณ์ทำไม
เอาตูมันเปียกไม่ใช่ไง
รุ่นพิเศษ
มันเปียกไม่ใช่ไง
ไม่เปลี่ยนเลย มันรุ่นพิเศษมันกันน้ำ
กันน้ำ
กันน้ำ
อารมณ์ดีเหรอ
ลมดี
เมื่อกี้เห็นหัวร้อนอยู่เลย ฮะ
เจอบอกถ้ามีความสุขกลับบ้านรอดแล้วไง
ได้ กลับบ้านรอดแล้วเดี๋ยวเมียบ่นอีก
รู้ป่ะกูแกล้งมึง
รู้
ทำไมอ่ะ
ฮะ
รู้ได้ไง
ถ่ายจบแล้วจะรู้ได้ไง
เห็น มึงหายจบแล้วไอ้เหี้ย
เห็นแล้วนะ
เห็นเบาะไม่อยู่แต่ตอนขับรถมาแล้ว รถที่นี่กูบินลูกเกียร์เลยเหี้ยเป็นโรยเหี้ยแล้วดูดม้ามาเปล่า
เอาใส่ใส่ใส่ ใส่ใส่ แรงเหรอแรงเหรอ
แรงที่หาย
ใส่ใส่เอาใส่ใส่เอาให้มันใส่ เอาเจเจเจ
เด็กร้องไห้
ไม่ได้
เมียด่ายังฮาอยู่ เอ๊ะแล้วมีการขำด้วยนะไปตรงงูนะ อยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยที่ไหนได้ไม่เจอ
เอาใส่ใส่เร็วใส่เร็ว
เปียกเลย
ก็ยังโดนน้อยกว่านะวันหลังถอดเครื่องดีกว่าไหมแม่
เอาเครื่องเลยเหรอ
นี่มีโอนะโดนถอดล้อโอ้โห
แกฟิล์มมั่งเลย
เฮ้ยไม่เกี่ยวกู
ถอดชุดข้างไม่ฟิล์ม
ขอชุดข้างแม่ง
พอขันมัดไม่ตรงรถก็ไม่แรงแล้ว
ขายแม่งเลย
สบาย
เรื่องข่าวตัวยืดแท่นแม่งมีเนียมด้วยขายแม่ง
เออว่ะ
มึงพูดอะไรอ่ะ
ตลาดมืด
กูถ่ายกล้องอยู่นะเว้ย ไอ้สัส ก็จริงๆโอเคโอเค
ไม่ชอบเป็นคนรับหลังไง ไม่ชอบรับหลังไงต่อหน้า
นะ ต่อหน้า
ใช่แล้ว
เอาตีกูเปล่า โอเคทุกคนตอนนี้ ขายเรียบร้อยแล้ว basic ใช่ไหม basic อะไรพ่อเฉยโอ้ใช่บอกไปว่าโอ้
เปียก
พี่อะไรวะ
อุ้ย อ๋อเปียกเปียกเปียก
อ๋อถึงว่ามันกล้าลงน้ำมันอยู่ตรงนี้นี่เองเป็นไง ถามหน่อยเป็นไงตอนเข้ามาแรกเป็นไง
เบาะหายหัวร้อนนี่
หัวร้อนเหรอ
เออเบาะไม่มีเบาะมีใบเดียวในประเทศเนี่ยมึงดูดิลอยอย่างเงี้ย
ร้อนเลยอ่ะ ก็จริงนะมีใบเดียวในประเทศ โอเคนะครับตอนนี้ฮะเราทำการแกล้งกล้วยสำเร็จแล้วทุกคนคือแบบหัวร้อนอ่ะนะเข้ามานี่แบบหัวร้อนถามไอ้ฟิล์มไอ้ก๊อฟไปไหนก็ไม่รู้นะทุกคนคือ
ตะโกนโคตรดัง
<laughs> ดูดิหัวร้อนเลยทุกคนตอนนี้อารมณ์ดีแล้วทุกคนอารมณ์ดีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการแกล้งที่สำเร็จนะครับปรบมือ แล้วตบมือเดี๋ยวนะ
หน้าแดงดูดูดูกล้วยกล้วย
ร้อน
อุ้ย หานะทุกคนอันนี้มันหา
แล้วทุกคนก็ประมาณนี้นะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแนวแกล้งอย่างนี้นะคนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับใต้ล่างนี้เลยทุกคนแต่ไม่รู้จะมีคนคอมเมนต์หรือเปล่านะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เราก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันนะฮะคลิปนี้ก็ขอลา มีอารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดีนะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับก็นี้ก็ขอลาคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ครับโอเคบาย
ขายเรื่องขาย